นะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะตอนนี้อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆมาดูนะคะว่าวันนี้คุณตาเป็นอามีอาการเป็นยังไงนะคะคุณตานะคะ คุณตาเจ้าคือรู้สึกว่า จะปวดท้องท้องอืดนิดๆนะคะนี่เพราะว่ากินกล้วยเยอะนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะให้คุณตางดกล้วยก่อนนะคะแม่ให้คุณตางดกล้วยก่อนนะคะ หญ้าเขียวๆอย่างนี้ก็จะไม่ให้กินนะคะจะไม่ให้กินนะคะ จะไม่ให้กินจะให้คุณตากินยาหญ้าหญ้านีเปียนะคะ จะให้คุณตากินหญ้านีเปียนี้นะคะกินหญ้านีเปียข้างนี้นะคะเพราะว่าหญ้าเขียวๆแบบนั้นก็ใส่ยามาเยอะใส่ใส่ ไม่ใช่ใส่ยานะคะใส่ปุ๋ยมาเยอะมันเขียวมากเกินนะคะแม่ เขียวมากเกินนะคะ นี่นะคะเราก็จะหาสมุนไพรให้คุณตาได้ทานนะคะเป็นกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้กินไปด้วยนะคะ ให้คุณตาได้ทาน ผลไม้รากไม้นะคะว่ากินกล้วยเยอะแล้วไม่ได้เดินนะคุณตาไม่ได้เดินนะเพราะว่าพ่อควาญไม่อยู่นะคะ จะปล่อยเดินก็ปล่อยได้นะคะแม่แต่ว่าคุณตาไปเร็วนะคะเอาไม่อยู่นะคะเอาไม่อยู่นะคะเวลาไปนี่ไม่ฟังนะคะ ไม่ฟังเสียงอะไรเลยนะคะ เป็นยังไงคุณตาเป็นยังไงมั่งเนาะ ดูทำแววตานะคะแม่แววตาแบบน่าสงสารมากๆเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลยดูนะคะกินไปคุณตากินหญ้าเขียวๆต้องเป็นนิเปียนะคะเพราะว่าหญ้า หญ้าใบข้าวจะของดก่อนนะคะแม่จะของดก่อนนะคะเพราะว่า หญ้าใบข้าวใส่ปุ๋ยเยอะนะคะใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้กินนิเปียนะคะให้กินนิเปียนะคะที่แม่ควานนำมานะคะ ที่ ที่คุณแม่คนรักช้างสนับสนุนมาให้กับช่องพลายบัวทองนะคะให้กับ คุณตาจอคือนะคะจะให้คุณตาจอคือกินนิเปียนะคะ หญ้าใบข้าวของงดก่อนนะคะเพราะว่าถ่ายเหลวนะคะ ถ่ายเหลว แล้วจะท้องอืด กินคู่กับ ต้นไม้นะคะกิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะพาพวกน้องนัดนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องนัดไปตัดกิ่งไม้น้องนัดเนาะ วันนี้ไปตัดกิ่งไม้นะคะพาน้องนัดไปด้วยนะคะไปตัดกิ่งไม้ให้กับคุณตาเจ้าคือกับพี่พลายบัวทองนะคะจะได้ จะได้กิ่งไม้ทานได้ทานสมุนไพรบ้างนะคะ กินแต่หญ้ามากก็ไม่ดีนะคะแม่เพราะระบบขับถ่ายจะไม่ดีนะคะ ท้องผูกท้องอืดได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะอัปเดตอาการคุณตาให้แม่ๆดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านดูนะคะ ก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ ไม่มากนะคะ แต่แววตาก็ยังซึมนะคะ แม่แววตาก็ยังซึมนะคะ แววตาคุณตาก็ยังซึมนะคะ แต่ว่าไม่ออกอาการนะคะ ไม่ออกอาการนะคะ แต่แววแววตานี่ไม่สดใสเลยนะคะ แววตาไม่สดใสเลยนะคะ ไม่ออกอาการนะคะ ช่วงนี้ช้างท้องอืดเยอะนะคะ ช่วงนี้ช้างท้องอืดเยอะนะมีมะขามเปียกไหมน้องนัท เอาไปเอามะขามเปียกบ้านยายมาเร็วลูกเร็วให้คุณตากินเร็วเอามาถุงหนึ่งแล้วก็ใส่เกลือเด้อ เอาเร็วให้คุณตากิน อยู่ที่ห้องครัว เดี๋ยวแม่ควานจะมะขามเปียกคุณตาทานนะคะ แม่ให้คุณตาทานนะคะ จะได้บรรเทาท้องอืดนะคะ บรรเทาท้องอืดนะคะ ส่วนพี่พลายบัวทองก็เมื่อวานวันก่อนแม่ควานก็ให้กินมะขามเปียกครับแม่ควานจะให้กินประจำนะคะ พี่พลายบัวทอง ช่วงนี้พี่พลายบัวทองไม่ค่อยได้กินกล้วยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้กินกล้วย คุณตาจอคือกินกล้วยเต็มที่นะคะ ช่วงนี้เพราะคุณแม่คนรักช้างนะคะท่านเลี้ยงดีมากๆเลยนะคะ ท่านเลี้ยงดีมากๆเลยนะคะ ยาก็คุณแม่รับรักช้างทั้งนั้นนะคะ สนับสนุนมาให้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคุณแม่คนรักช้างนะคะ ทั้งกล้วยทั้งหญ้านะคะกับคุณตาจอคือนะคะ หญ้าเขียวๆก็เป็นของช่องพลายบัวทองนะคะ ส่วนกล้วยก็เป็นของ วันชัยนะคะพลายวันชัยนะคะ ช่วงนี้ก็จะของงดหญ้าใบใบข้าวก่อนนะคะหญ้าใบข้าวจะของงดก่อนนะคะ เพราะว่าการไม่ดีนะคะ การไม่ดี เดี๋ยวแม่ควานจะให้เขากินมะขามเปียกนะคะ ให้คุณตากินมะขามเปียกนะคะ กินห้าอร่อยนะคุณตาทานห้าอร่อยเลยนะคุณตานะดูนะคะ หญ้าหญ้าหญ้า หญ้าเนเปียจะกินดีกว่าหญ้าใบข้าวนะคะแม่ คุณตาเจ้าคือจะกินดีกว่าหญ้าใบข้าวนะคะ แต่หญ้าใบข้าวก็ไม่ค่อยกิน ถ้ากินไม่ได้ค่อยเยอะนะคะ บางครั้งไม่มีน้องก็ต้องกินนะคะ คุณตาก็ต้องกินนะคะ เออพอยูซ่า เดี๋ยวจะใส่เกลือให้คุณตาได้ได้กินด้วยนะคะ ได้กินกับมะขามนะคะ เอาเกลือมาถุงหนึ่งลูก โอ้น้องเอาถุงห้าโลมาเลยเหรอเนี่ย นี่นะคะ ถุงหนึ่งนี่ห้าโลนะคะแม่ควานซื้อมาไว้นะคะถุงหนึ่งห้าโลแม่ควานซื้อไว้ประมาณห้าสิบโลนะคะแม่ห้าสิบโลนะคะก็ให้พี่พลายบัวทองกินไปเรื่อยๆนะคะกินเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะมะขามเปียกนี้จะเอาเม็ดออกหมดนะคะ เอาเม็ดออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผสมกับเกลือนะคะให้คุณตาได้ทานนะคะ จะได้ขับลมนะคะจะได้ระบายท้องนะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะปั้นนะคะเอาน้องนัทถือกล้องสิลูก อ่ะ ถือมานี่จะทำมะขามให้กับคุณตา
บูดบูด
ไม่ได้เอาคำใหญ่ขนาดนั้นน้องนัท เปิดถุงหรือยังนี่
เปิดแล้ว
โอ้มะขามหล่นไปแล้วนะคะตอนนี้ ผสมกับเกลือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวให้คุณตาชิมก่อนนะคะ คุณตา อ่ะตะคำสิ คุณตาตะคำสิคุณตา เข้าปากคุณตา โอ
เงี้ยแล้ว
้ อย่าว่าเอาทิ้งเลยคุณตาเด้อ เดี๋ยวเขากินเดี๋ยวเขากินใจเย็นๆเดี๋ยวทำอีก
โอ้ <coughs> จ้าแล้ว
โอ้กินนะคะแม่กินนะคะ เดี๋ยวอาการยังปกตินะคะยังไม่รุนแรง เราให้ทำกินแก้ก่อนนะคะ อ่ะ ชอบใจแล้วนะคุณตาชอบใจแล้ว
แบตเตอรี่ต่ำเหรอ
ชอบใจแล้วชอบใจแล้วชอบใจแล้วบุญบุญเนี่ยแล้วจะสิบเลยลองสิ
แปดแปด
เดี๋ยวช่วงนี้จะให้คุณตากินมะขามก่อนนะคะ ให้คุณตากินมะขามก่อน
นู
เอาเอาเอาคุณตาทำไมทำงั้น
เงาโอ
เก็บ คุณตาเก็บ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะ
อืม นั่นเลย
อืม อืม
เบี้ยเลย
จ้าสิ
บิจ้าเบี้ยเหรอ
ไม่เอานะคะเอาแค่คำเดียวนะคะคุณตาโอ้ยเสียดายมะขามนะคะแม่
แม่เนี่ยโอ้ย
เสียดายมะขามนะคะกินได้แค่คำเดียวนะคะ เสียดายมะขามนะคะโชคดีที่กินได้แค่คำเดียว คุณตาว่าขอกินยาดีกว่านะคะ ขอกินหญ้าดีกว่านะคะ มะขามเปรี้ยวเกินนะคะนั่นนะกำยังใหญ่เลยเมื่อกี้นะคะแม่ควาน
อาจารย์สำนึกเลยนะ
เดี๋ยวให้เขากินกินหญ้าก่อนนะคะให้เขากินหญ้าก่อนนะคะ ถือว่ากินคำหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยให้กินหลังอีกต่อไปนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวแม่ควานก็จะอัปเดตอาการคุณตาจอคือให้แม่แม่ดูเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะแต่แววตาซึมอยู่นะคะแม่แววตาก็ซึมอยู่นะคะ ให้น้องนัดรอให้กินคำเล็กๆนะคะว่าจะกินไหมเดี๋ยวต้องให้คุณตากินหญ้าให้หมดก่อนน้องนัดให้กินคุณตาคุณตากินหญ้าก็ให้หมดก่อนนะคะ เคี้ยวกับมะขามก็จะเปรี้ยวปากนะคะ ดูแววตานะคะซึมนะคะแม่แววตาจะซึมมากๆเลยนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างเมื่อเช้า ไอ้ไอ้พวกกะนั่น
ไอ้เดี๋ยว ลองห้อยเหรอ
อ๋อถ่ายเหลวนะคะ ถ่ายเหลวเราก็ต้องงดงดหญ้าใบข้าวนะคะแม่ต้องงดหญ้าใบข้าวเลยนะคะ ให้กิน
ไอ้ก็ไอ้แต่งดู
ให้ แต่แววตาซึมอยู่นะคะแววตายังซึมอยู่นะคะ <laughs> ไม่พอใจจะกินน่ะจะให้กินทำไมของเปรี้ยวคุณตาบอกคุณตาไม่ชอบ คุณตาต้องกินของหวานนะคุณตาเดี๋ยวให้กินอยู่นะคะของหวานแต่ค่อยๆค่อยกินทีละนิดนะคะกินเยอะไม่ได้นะคะ ต้องให้กินทีละนิดนะคะช่วงนี้ก็รอดูดูดูอาการวันนี้จะงดก่อนนะคะเราดูอาการก่อนนะคะ กลัวว่ากินเยอะไปก็จะอืดมากนะคะ วันนี้จะให้กินเฉพาะพวกใบไม้แล้วก็หญ้านิเปียนะคะ
ต้องไปเจ้าโทษนะคะจำนวน
กะค้าได้จ้าขึ้นนอกกระเจอนุเอลาบอลายดะดองตุเกียต่อจ้า ถ้าแม่แม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ